งทดสบกลิซัวอยู่ที่ไรค่ะมาเรียวอยู่กรุงเทพค่ะไม่รงม,มันกันกับพี่อยู่ในเว้งค้หาหาวันหรอกค่ะเมื่องนองในอยู่ในเว้งออก อยู่สำกัดเมืออนองค่ะเอาให้อะไรวะพี่โลล่ะนายขยี้มาตอนห้องพองห้าสูตอนยังอ่ะสูดีห้างเต้า้าร่มจุนมนลำนำค่ะไม่ซุ่มเมงนกันค่ะใครสักไรวะใครสักไรก็กลหาไรสักไรเลยสู้ ลายมียเยอแยม่มาเร็วไม่ยสูงตั้งสี่สิบเอ็ดกอคาข้าวต้นตั้งตั้งรัดตอกันค่ะตันกอไพตันกอไพตันเหมือนหกอกกอไพหยุนลายเหมือนหอกกอ้องมออานิกไทยค่ะซู อ,อเอมียเกี้ยงไหม่ย่อห้ามเยอะค่ะมาอยู่กรุงเทพไรแต่ไรซ้ำเลยเนาะค่ะไม่ศูงยตั้งห้าสิบสองก็ค่ะโหดคุณตัวเองขึ้นไว้ลงไว้หนอเกี้ยงไหม่กัดเหลากรุงเทพสองกัดขาว่ากัดอรากัดมันเมืม่อในดัมโบก,กัดแทงเอาค่ะมันกัดเงี้ยเงยกัดแทง,ง,งก่อบางเหือนค่ะกัดเงี้ยเงกูวันก็กัดเงี้ยเงพอเปิดทะลมมาตรงอย่างอ่ะ ต้องผมภายในหน้านาวนอนก่อนสูกินซังเป๊ะมาเล่าอ่ะเขากินทนเราใต้ค่ะเราทนหลานสาวเาอ่ะไยแนะ่อ๋อปิป๊บ <c oughs> จำ,ำนำนำคาปีไซเขาเล่าเหมือนปีเขา น,ออน,น้องมันแพ้น้อมหวานนิกไทยบีเต่มิกไต้ให้ไหนกะ <c oughs> <c oughs> มาอยู่กรุงเทพแถวไรล่ะซูแถวราผพาค่ะ ลอ,ลอยย้อนองว่ะ้อยอยกาบีก็ล้น้อยกากูได้อยู่ก็เหลยไม่ท่าก่อนเล่ววหาหวยบอกว่าเอาขาจุ่มนำนำขาที่เข้าหัวใจวันมีคนต,ตั้งเศร้าหกก็ค่า เหตุการณ์ถ้ามันได้มันได้เหตุการณ์ค่ะหยุดลายค่ะยึดหยุดลายจอมฮองจมเพลินหยุดลายหยุดหลยอยลกหลอมาสลา,ส,ลาสดขายคู่อย่างนี้น Vì thế, loại giao 34, loại giao 34, nông đề, loại giao, không nghe đâu à, bỏ lưng ra này đây.